ตอนนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคม 2565 นี้ ในแต่ละราศีคร่าวๆ จะมีอะไรบ้างจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ราศีแรกคือราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึง 13 พฤษภาคม ในเรื่องของ การทำงานของเขาจะเป็นยังไงเรื่องการงานนะคะ ต้องบอกว่าการงาน ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะมีปัญหาบ้างเหมือนกันค่อนข้างเยอะมันเหมือนกับ คลื่นใต้น้ำค่ะ เราเสนองานอะไรทำอะไรไปก็จะต้องมีคนคอยขัดขวาง คอยยุแยง การงานจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ ต่อไปเรื่อง การเงินของชาวราศีเมษ ในครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไร การใช้จ่ายเบาๆนิดนึงค่ะ อาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ อย่าคิดว่าเงินทองที่เราหามาได้ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ได้มาอย่าง ง่ายๆสบายๆ ครึ่งปีหลังจะใช้ยังไงก็ได้ไม่ใช่นะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยการเงินอาจจะมีปัญหาพอสมควร อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ส่วนเรื่องความรักของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษความรักเนี่ยมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดี จะมีคู่ครองที่ดี ความรักถือว่าไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรใดๆทั้งสิ้นคุยกันรู้เรื่อง โชคลาภเงินทอง ชาวราศีเมษจะเป็นยังไง โชคลาภเงินทองนี่ค่อนข้างจะมีน้อยนะคะ เพราะว่าบุญของเราที่ทำเอาไว้ทำมาเนี่ยสะสมอยู่น้อยมากเกินไป เพราะฉะนั้นอยากมีโชคมีลาภหมั่นทำบุญกับ คุณพ่อคุณแม่ของเราที่ยังคงมีชีวิตอยู่ หรือใครที่มีบุญคุณกับเรานะคะทำบุญกับเขาเยอะๆค่ะทำบุญกับท่านเยอะๆค่ะ แล้วก็ขอพรจากท่านนะคะ คุณก็จะมีโชคลาภค่ะ สุขภาพของชาวราศีเมษในครึ่งปีหลังนะคะ จะเกิดจากส่วนมากจะเป็นเรื่องเกิดจากการทำงานซะมากกว่า เหนื่อยพักผ่อนไม่เพียงพอ สังสรรค์เยอะเกินไป เพลาๆเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ระวังว่าเราจะเป็น อาจจะเป็นโรคที่นอนน้อยไปนิดนึง พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เราอาจจะมีการวูบเกิดอาการวูบได้ในช่วงเวลาทำงานหรือช่วงเดินทาง ใครที่ขับขี่รถนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่ฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ จบแล้วสำหรับราศีเมษนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าท่านพอใจในคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ